สวัสดีครับผมครับอยู่กับช่องบ่าวเอ็กบ้านนาครับผม มาครับผม วันนี้พาเข้ามาดูสวนครับผม เขามาเบิ่งสวนคือเก่าครับผม เอ้ย หกเป็นหกครับผม ไม่ได้เข้ามาประมาณ หนึ่งเดือนครับผม ประมาณนี้แหละครับผม หน้ายางก็ปิดไปแล้วครับผมนี่ ไม่มีเวลากรีดครับผม หลายสวนครับผม ปิดยางเข้าหน้าหนาวพอดีครับผม <laughs> คือว่าแหละครับผม หลายสวนครับผม เหนื่อย ทำงานเยอะครับผม รกนะครับนะ มันก็กำลังครับผม ไม่นานก็ได้ตัดแล้วครับผมมันเนี่ย นี่ครับผม ต้นยางปิดนานแล้วครับผม น่าจะเป็นประมาณนี้ครับผมเนี่ยต้นที่ว่าผมเคยกรีดให้ดูเห็นไหมเนี่ย เดินชมสวนยางครับผม <coughs> โอ้ย รกมากครับผม นั่นแหละครับผม น่าจะ ใบยางร่วงก็ใบยางเกิดใหม่นั่นแหละครับผม ค่อยเปิดครับผมเนาะ พักไว้เลยครับผมส่วนนี้พักไว้เลย พักไว้ เปิด สัก อีกประมาณ หกเดือนครับผมสี่ห้าสี่ห้าเดือนค่อยเปิดครับผม ประมาณนี้ครับผม <coughs> ยางก็ น่าจะประมาณ กี่ปียาง สิบสามปี ประมาณนี้หรือ หรืออายุเยอะกว่านี้ก็ไม่รู้ครับผม แต่กรีดมาเนี่ยกรีดมาน่าจะประมาณ หกปีแล้วครับผมกรีด หน้าที่กรีดมาหกปีแล้วครับผม เอาครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับบ่าวเอ็กบ้านนาด้วยครับผม พาเดินเข้ามาดูสวนครับผมเนาะ